ค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่เดินทางมาจากโคราชนะคะ ค่ะ เราจะมาถามกันว่าหลังจากที่เขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นจ้า
คุณแม่คะอ่า วันนี้คุณแม่มาจากไหนคะไหนพูดให้ดูสิคะ
มาจากโคราชปากช่องจ้า
อ่า มาจากโคราชปากช่องนะคะ หลังจากเขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยเกือบเต็มร้อยอ่ะจ้ะ แบบ
อ่า
มัน
นี่นะคะ
สบายเลยเนี่ย
นั่งยองๆได้แล้วนะคะนั่งยองๆได้นะคะ
จ้ะ ได้จากนั่งยองๆไม่ได้เท่าไหร่
ทีแรกนะคะ มาอาการเป็นยังไงทีแรกไหนบอกไปสิคะ
เดินขาลากมา <laughs> เดินขาลากมาจ้ะ
ทีแรกเดินขาลากมาเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้รู้สึกเป็นไงยกคงยกขาให้ดูหน่อยสิคะนี่นะคะ
ดี จ้ะ ยกได้
ยกได้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน คุณแม่เป็นกระดูกทับเส้น
จ้ะ
สะโพกร้าวลงขาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าใช่ไหมคะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
และตอนนี้รู้สึก
ดี
ดีเลยนะคะ
ดีมากๆเลย
ค่ะ
ใครรู้สึกว่าเจ็บรู้สึกว่าปวดมาเลยจ้า
รับประกันเลยใช่ไหมการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลา
รับประกันจ้า เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะคะ ค่ะนี่คืออีกปากเสียงหนึ่งนะคะ จากคนโคราชเลยนะคะ ที่มาหาอาจารย์หมอปลาวันนี้นะคะว่ามาแบบปวดๆเลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะมาแบบปวดๆเลย
ถามกินยามา
ค่ะมาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ ถ้าใครเป็นอาการกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกแล้วลงขานะคะ อาจารย์หมอปลาท้าให้มาเลยนะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องเห็นผล การเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลาว่าจะต้องหายปวดแน่นอนค่ะ ค่ะฝากไว้หน่อยนะคะ ที่ปวดหัวเข่าเนี่ย มาแบบปวดๆเลยหัวเข่าเนี่ยท้าให้ดูเลยนะคะ ว่ายาไม่ต้องกินมาเลยมาแบบปวดๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นอาจารย์หมอปลาจะใช้วิธีการเขี่ยเส้นเนี่ยให้ออกจากหัวเข่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นยังไงก็ต้องหายปวด จริงไหมคะคุณแม่
จริงจ้า
ได้ไหมคะ ค่ะ และฝากไว้หน่อยนะครับ เรื่องปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น กระดูกทับเส้นที่คอนะคะ
เบาหมอง
มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลย วันนั้นต้องยกแขนขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคอจะต้องหายปวดนะคะ ฝากไว้หน่อยเรื่องปวดหัวไมเกรน มาแบบปวดๆเหมือนกัน วันนั้นจะต้องเห็นผลเลยว่าต้องหายปวด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องปวดหัวไมเกรน อาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายได้ หายปวดได้นะคะ อาจารย์หมอปลาพักอยู่อยุธยานะคะอำเภอบางปะหัน ถ้าใครสนใจจะมาหาอาจารย์หมอปลาติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะ นี่คืออีกปากเสียงหนึ่งจากโคราชที่มาทำกับอาจารย์หมอปลาไม้เขี่ยเส้นเทวดานะคะ หายโอเคไหมคะ
โอเคจ้า
นี่นั่งยองๆโชว์อีกรอบสิคะ นี่นะคะ นั่งยองๆได้ขนาดนี้นะคะ ยกขาอีกข้างนะคะ นี่นะคะ มาที่แรกยกไม่ได้ ค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่เดินทางมาจากโคราชนะคะ ค่ะ เราจะมาถามกันว่าหลังจากที่เขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นจ้า
คุณแม่คะอ่า วันนี้คุณแม่มาจากไหนคะไหนพูดให้ดูทีค่ะ
มาจากโคราชปากช่องจ้า
อ่า มาจากโคราชปากช่องนะคะ หลังจากเขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยเกือบเต็มร้อยอะจ้ะ แบบ
อ่า
มัน
นี่นะคะ
สบายเลยเนี่ย
นั่งยองๆได้แล้วนะคะนั่งยองๆได้นะคะ
จ้ะ ใช่จากนั่งยองๆไม่ได้เท่าไหร่
ทีแรกนะคะ มาอาการเป็นยังไงทีแรกไหนบอกไปสิคะ
เดินขาลากมา <laughs> เดินขาลากมาจ้ะ
ทีแรกเดินขาลากมาเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้รู้สึกเป็นไงยกคงยกขาให้ดูหน่อยสิคะนี่นะคะ
ดี จ้ะ ยกได้
ยกได้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน คุณแม่เป็นกระดูกทับเส้น
จ้ะ
สะโพกร้าวลงขาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าใช่ไหมคะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
และตอนนี้รู้สึก
ดี
ดีเลยนะคะ
ดีมากๆเลย
ค่ะ
ใครรู้สึกว่าเจ็บรู้สึกว่าปวดมาเลยจ้า
รับประกันเลยใช่ไหมการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลา
รับประกันจ้า เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะคะ ค่ะนี่คืออีกปากเสียงหนึ่งนะคะ จากคนโคราชเลยนะคะ ที่มาหาอาจารย์หมอปลาวันนี้นะคะ ว่ามาแบบปวดๆเลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะมาแบบปวดๆเลย
ห้ามกินยามา
ค่ะมาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ ถ้าใครเป็นอาการกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกแล้วลงขานะคะ อาจารย์หมอปลาท้าให้มาเลยนะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องเห็นผลการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลาว่าจะต้องหายปวดแน่นอนค่ะ ค่ะฝากไว้หน่อยนะคะ ที่ปวดหัวเข่าเนี่ยมาแบบปวดๆเลยหัวเข่าเนี่ยท้าให้ดูเลยนะคะ ว่ายาไม่ต้องกินมาเลยมาแบบปวดๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นอาจารย์หมอปลาจะใช้วิธีการเขี่ยเส้นเนี่ยให้ออกจากหัวเข่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นยังไงก็ต้องหายปวด จริงไหมคะคุณแม่
จริงจ้า
ได้ไหมคะ ค่ะ และฝากไว้หน่อยนะครับ เรื่องปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น กระดูกทับเส้นที่คอนะคะ
เบาหอม
มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลย วันนั้นต้องยกแขนขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคอจะต้องหายปวดนะคะ ฝากไว้หน่อยเรื่องปวดหัวไมเกรน มาแบบปวดๆเหมือนกัน วันนั้นจะต้องเห็นผลเลยว่าต้องหายปวด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องปวดหัวไมเกรน อาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายได้ หายปวดได้นะคะ อาจารย์หมอปลาพักอยู่อยุธยานะคะอำเภอบางปะหัน ถ้าใครสนใจจะมาหาอาจารย์หมอปลาติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะ นี่คืออีกปากเสียงหนึ่งจากโคราชที่มาทำกับอาจารย์หมอปลาไม้เขี่ยเส้นเทวดานะคะ หายโอเคไหมคะ
โอเคจ้า
นี่นั่งยองๆโชว์อีกรอบสิคะ นี่นะคะ นั่งยองๆได้ขนาดนี้นะคะ ยกขาอีกข้างนะคะ นี่นะคะ มาทีแรกยกไม่ได้